สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับ ก็พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันนะครับกับ หนึ่ง ตัวสกอร์สูงหน้าคลิปนะครับใครที่ชื่นชอบฟุตบอลสกอร์ยิงกันเยอะนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกับช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะฮะสำหรับใครที่หาที่เชียร์อยู่นะครับที่แอดบวกเก้าเก้าครับถ้าแจ้งว่ามาจากช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงครับตอนนี้นะครับก็ฝากสิบรับร้อยได้เลยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับใครสนใจก็สามารถแอดกันเข้าไปได้เลยนะครับผมก็ ตัวเมื่อวานนะครับในฟุตบอล เนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนครับ ก็นำ สองศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับคิดว่าอย่างน้อยก็น่าจะเจ้าได้นะครับแต่ว่าจบแค่ สองศูนย์ นะครึ่งหลังนี้ยิงกันเพิ่มไม่ได้เลยครับสองฝั่ง ก็เท่ากับว่าเมื่อวานเนี่ยผิดไปนะครับผม ก็ตัววันนี้ที่เลือกออกมานะครับในวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็เป็นฟุตบอลเช็คนะฮะ First League ครับสลาเวียปรากครับพบกับเบลมิดยาโบเนกนะครับคู่นี้ครับเรามาดูในส่วนของแฮนดิแคปกันหน่อยครับก็ตั้งไว้ครับที่สามนะครับ นะตั้งไว้ที่สามก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับส่วน Asian Handicap เนี่ยขยับขึ้นด้วยนะครับเป็นเจ้าถิ่นครับขยับเป็น ลูกครึ่งครบสองนะครับผม ก็อันดับครับสลาเวียปรากนี่อันดับหนึ่งนะครับในบ้านนี่ชนะหกเกมรวดเลยนะหกแมตช์ยิงไปสิบหกลูกครับเสียแค่สามนะครับส่วนเบลมิดยาโบนิกเนี่ยอันดับสิบสามนะครับเกมเยือนยังไม่ชนะใครครับเสมอสามแพ้ไปสี่ยิงสามเสียสิบหกนะครับผม ก็ ถือว่าเกมเยือนเนี่ยไม่ดีอยู่แล้วด้วยนะครับสถิติการเจอกันครับ ดูเฉพาะในบ้านของสลาเวียปรากครับก็ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์แล้วครับ ก็เจ้าถิ่นส่วนใหญ่ก็จะยิงอยู่ฝั่งเดียวแล้วครับเกมนี้ก็เชื่อว่าสลาเวียปรากก็น่าจะเป็นฝ่ายที่บุก ขยี้เข้าใส่นะครับก็ลุ้นว่าจะยิงเกินสามลูกหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเกมล่าสุดของสลาเวียปรากครับบุกชนะ ปา อะไรปาตูบิเซ่นะครับ ห้าศูนย์ นะฮะ นี่ครับ ก็สูงนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ต่ำมาสามเกมนะครับแล้วก็มีสูงไปเกมหนึ่งครับในบอลลีกครับเสมอ สองสอง นะครับส่วนบูมาเยือนครับเบลมิดเน่เกมล่าสุดนี้ชนะได้นะครับ นะในบอลถ้วยครับ สี่ศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นต่ำครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ เสมอ สองสอง เสมอ หนึ่งหนึ่ง แพ้ ห้าศูนย์ นะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสสูงได้เพราะว่าเกมรับของพวกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะเกมบุกนี่ถ้าเจอทีมแข็งๆก็ถือว่าทำประตูไม่ได้ค่อยได้นะครับก็ลุ้นสลาเวียปรากครับว่าจะยิงทะลุหรือเปล่านะครับ ซึ่ง สลาเวียปรากเล่นในบ้านครับ สูงสี่ต่ำสองนะครับ ก็ถือว่ายิงเยอะตลอดนะครับส่วน บาลมิจาโบเนกเนี่ยนะครับเล่นเกมเยือนครับสูงไปสี่ครับต่ำไปสามอ่าก็สูงเยอะกว่านะครับผม เกมนี้ถูกตั้งไว้ที่สามชั้นนะครับก็เชื่อว่า ต้องลุ้นที่ฝั่งซาลาเวียปรากนะครับว่าจะยิงทะลุหรือเปล่านะครับถ้าบามิกยาโบเนตยิงได้สักเม็ดนึงเนี่ยผมว่าน่าจะสูงได้สบายเลยครับเพราะว่าซาลาเวียปรากนี่น่าจะเร่งเครื่องขึ้นไปอีกนะครับ คู่นี้เนี่ยเชื่อว่าสามเม็ดมีครับขอลุ้นเม็ดที่สี่ครับสำหรับซาลาเวียปรากกับบามิกยาโบเนตในฟุตบอลเช็คนะครับใครที่สนใจนะครับก็ลองพิจารณาต่อยอดกันดูได้นะครับส่วนใครอยากได้ตัวเพิ่มเติมครับก็แอดไลน์ได้ครับที่แอดบวกเก้าเก้าสมัคร user ให้เรียบร้อยแล้วก็ขอขอเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับผมแล้วเข้าไปเจอกันในกลุ่มนะครับสวัสดีครับ